สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยนะคะอยู่กับเจ้านาวาร่าแคป SL นะคะ ทั้ง 4 คันนี้เลยนะคะ ตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ คันแรกแล้วก็คันที่ 2 แล้วก็คันที่ 3 แล้วก็คันที่ 4 นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปชมกันเลยค่ะ กับลูกค้านะคะ แต่ละท่านกันเลย ตั้งแต่คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นนาวาร่าแคป SL MY 22 สีบรอนซ์นะคะ ราคา 649,000 บาท ความแตกต่างของตัว MY กับตัวเก่าก็จะเห็นว่าเสาอากาศเราจะไปอยู่ที่บนหลังคาเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นของน้องกรณ์นะคะ แล้วก็น้องพรนะคะ ทักทายเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าได้ไปดูรถนะคะของพี่ตานะคะ ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็ซื้อสดเลยค่ะ บอกว่าพอไปดูรถตัวอย่างแล้วนะคะ ที่ออกรถไปแล้วเป็นลูกค้าที่น่ารักมากค่ะ พี่นุ้ยก็ขอบคุณนะคะ พี่นุ้ยก็ขอบคุณพี่แดงนะคะ แล้วก็พี่ตานะคะ ที่เป็นรถต้นแบบของพี่นุ้ยเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ว่าจะเป็นน้องขุนนะคะ น้องแอน หรือจะเป็นน้องกรณ์น้องพร ก็ไปดูรถจากรถพี่ตาเลยนะคะ ไปดูแบบเสร็จปุ๊บบอกว่าหล่อมาก จัดเลยค่ะคันนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยก็คือด้านหน้าตัวหนังสือนาวาร่า สีแดงมาพร้อมกับตัวโลโก้ Nissan สีส้มนะคะ แล้วก็ด้านหน้า ก็จะติดไฟตัดหมอก LED คู่หน้ามาพร้อมกับสติกเกอร์สีแดงนะคะ ด้านหน้าตัดให้ดูเด่นขึ้นเลยนะคะ และส่วนด้านข้างนะคะ ก็คือมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ6 นิ้วมีหมุดค่ะ แล้วส่วนแม็กยางนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้นัดหมายนะคะ เลือกลายเองเป็นลายดอกไม้นะคะ มาพร้อม กับยางขอบ 16 นะคะ ส่วนสติกเกอร์อย่างที่เห็นน้องระบุมาเลยว่า ขอโชว์สีรถ แล้วก็เน้นตัดที่ขอบฝากระโปรงด้านข้างนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สีแดงก็ตัดที่ฝาครอบด้านข้าง สติกเกอร์น้องขอสาด นะคะ โคนไม่ต้องเยอะ มาพร้อมกับตัวหนังสือนาวาร่า สติกเกอร์ก็เป็นการออกแบบของน้องนะคะ ที่บอกว่าอยากได้เหมือนรถน้องขุนนะคะ สาดโคนมาที่ด้านหลังเต็มนะคะ แล้วก็ด้านข้าง ก็มาพร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ กันรอยประตู มาพร้อมกับกันสาดช่องแคบ นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ก็ติดด้วย roll bar 4x4 นะคะ ออฟโรดสีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ เราก็จะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดง เดี๋ยวเราไปชมแต่ละคันกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนคันที่2นะคะ เป็นของน้องกระดิ่งคันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวธรรมดาไม่ได้บวกค่าสีนะคะ จะเห็นว่าด้านหน้าเราก็ตัดด้วยตัวหนังสือนะคะ แล้วก็โลโก้ ตัว Pro 4X นะคะ ส่วนคันนี้สีขาวน้องกระดิ่งบอกว่าขอสติกเกอร์นะคะ ติดตรงฝากระโปรงด้านหน้า เต็มแผ่นและตัดด้วยขอบนะคะ ก็คือสติกเกอร์นี้สามารถเลือกได้ค่ะ เลือกลายได้ระบุลายได้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ รถแต่ละคันนะคะ แต่ไม่ได้นัดหมายนะคะ บอกเลยว่าเป็นการเลือกของคุณลูกค้าเองนะคะ จะเห็นว่า แม็กก็เป็นลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมยางเดือนนี้ระบุมาเป็นลายนี้ โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะคะเพราะลูกค้าแต่ละจังหวัดนะคะ อยู่กันคนละที่เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงกันศาสตร์พร้อม ช่องแคปคันนี้เป็นคันสุดท้ายราคาเดิม 609,000 ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ คันนี้น้องกระดิ่งจองมานะคะ ล็อกรถเป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมแล้วนะคะ สติกเกอร์น้องบอกขอตัวหนังสือนาวาร่าไทยแลนด์นะคะ แล้วก็สาดโคน พอรถสีขาวก็จะตัดด้วยสีดำจะดูเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็น้องก็ขอติด roll bar เพิ่มค่ะ คันนี้เป็นของน้องกระดิ่งจาก จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนคันที่3นะคะ เป็นของน้องเบียร์ค่ะ น้องเบียร์อยู่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีนะคะ คันนี้ นะคะ น้องก็ ทักทายเข้ามาเลยนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาคุย ตอนแรกน้องดูเป็นรุ่นนะคะ4ประตูนะคะ เป็น Black Edition แต่ประเด็นก็คือน้องเบียร์อยากได้ชุดแต่งที่เป็นสีส้มค่ะ ประเด็นเลย น้องขอสติกเกอร์ บอกผมอยากได้สติกเกอร์สีส้มครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันสติกเกอร์ลายภูเขาผมอยากได้นะครับ เป็นแนวโทนสีส้ม ก็พินก็จัดให้ตามที่น้องเบียร์นะคะ ระบุมาเลยนะคะ ตัดด้วยตัวหนังสือ Nissan Navara ลายภูเขาสีส้ม พร้อมกับบันไดข้าง ตัดด้วยสติกเกอร์สีส้มค่ะ ก็เลยน้องเลยบอก งั้นผมซื้อสด ตัวแคป SLMY 22 นะคะ ราคา 649,000 บาท เป็นคันที่ 2 ที่ซื้อเงินสดนะคะ เหมือนกับรถน้องกรแล้วก็น้องพรนะคะ แล้วก็ส่วนแม็กยาง <laughs> อย่างที่เห็น พี่นุ้ยเลยบอกว่าเดือนนี้ไม่ได้นัดกันจริงๆค่ะ คันนี้3นะคะ ลายดอกไม้ระบุมาเลย ผมขอแม็กลายนี้ครับ แล้วก็มาพร้อมกับยางขอบ 16 นะคะ อย่างที่เห็นแต่จะแตกต่างก็คือคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อ น้องบอกว่าผมไม่อยากได้ใหญ่นะครับ อยากได้ทรงเหมือนโปร 4X นะคะ ก็ดูเข้ากับแม็กยางนะคะ ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นี่คือคันที่3นะคะ ของน้องเบียร์จากอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ จะเห็นว่าชุดแต่งนะคะ ครอบไฟหน้าสีดำพร้อมตัวหนังสือนาวาร่าสีแดง ตัดกับรถสีดำนะคะ และมาพร้อมกับเบ้ากันรอยประตู และที่เห็นเด่นเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น MY 22 เสาอากาศจะอยู่ด้านกลางด้านบนนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ ราวหลังคาด้านบนคันนี้ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวสปอร์ตขึ้นนะคะ ส่วนคันที่ 4 ค่ะ สีบรอนซ์ค่ะ แต่เป็นราคาเดิมนะคะ 609,000 บาท ก็เป็นคันสุดท้ายอีกค่ะ กับราคาเดิมนะคะ เป็นของน้องอีฟและน้องบาสนะคะ คุยกันตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่รอเลิกค่ะ เพราะว่าน้องมีเลิกรับรถก็เลย รออยู่นะคะ ก็คือเป็นคันที่ 4 เลยนะคะ น้องอยู่แค่ดอนเมืองนี่เอง มาดูรถตอนต้นเดือนเซ็นไฟแนนซ์ผ่าน แล้วก็แต่งรถรอเลยค่ะ ส่วน แม็กยางอย่างที่เห็นค่ะ เดือนนี้จะบอกว่าไม่ได้นัดหมายกันเลยนะคะ ทุกคันเป็นการเลือกจากลูกค้านะคะ พี่นุ้ยไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะคะ น้องๆเลือกเองแต่ใจตรงกันทุกคันเลยนะคะ แบบ ขอเป็นแบบเนี้ยจะเห็นว่า4คันนี้เป็นลายดอกไม้ทุกคันเลย ส่วนคิ้วล้อจะแตกต่างกันนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ คันนี้ก็เป็น 6 นิ้วมีหมุดค่ะ ก็แนวแต่งก็เป็นการออกแบบจากน้องๆเองนะคะ แล้วก็ทุกเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพ ทั้ง 4 คันนี้ซื้อเงินสด 2 คัน จัดไฟแนนซ์ 2 คันนะคะ แล้วก็ผ่านเงื่อนไขแบบ จบแบบสบายๆ จบแบบง่ายๆ ทุกคันเพราะซื้อสดไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ 2 คันที่เราจะไปส่งที่ใต้ ไปถึงปุ๊บจ่ายเงินปั๊บรับรถเลยค่ะ แล้วก็แต่งตาม ที่คุณลูกค้าต้องการอยากได้แบบไหนเพิ่มก็สามารถระบุและเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ก็พี่นุ้ยก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ ในทุกๆครั้งนะคะ ที่คุณลูกค้าทักทายเข้ามานะคะ แล้วก็ เราจบตามเงื่อนไขที่คุยไว้ทุกเงื่อนไขนะคะ แล้วบอกได้เลยว่าทั้ง 4 คันนี้เราเตรียมส่งมอบตามฤกษ์ที่คุณลูกค้าระบุไว้นะคะ อย่างที่บอกสนใจเงื่อนไข แบบไหนรุ่นไหน เพียงแค่กดโทรศัพท์เข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรพี่นุ้ย 0863289497 พี่นุ้ยยินดีนะคะ ให้คำปรึกษารถทุกคันนะคะ พี่นุ้ยจะเดินทางไปส่งมอบนะคะ กับคุณลูกค้านะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือสุดใต้สุดหรืออีสานนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน นะคะ พี่นุ้ยไปถึงที่ค่ะ แล้วก็ฟรีทุกค่าใช้จ่ายจะบอกได้เลยว่าทุกการเดินทาง ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ จบเงื่อนไขไหนก็แค่เงื่อนไขนั้นเลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ฟรีอย่างที่เห็น มัดจำป้ายแดงทุกคันไม่มีเก็บเพิ่มนะคะ ส่วนวันนี้ขอฝากเจ้านาวาร่าทั้ง 4 คัน ตั้งแต่คันแรกนะคะ คันที่ 1 เลย คันที่ 2 แล้วก็คันที่ 3 แล้วก็คันที่ 4 เลยค่ะ แล้วก็สนใจ ต่อไปนี้ก็จะเป็นรุ่น Nissan Navara MY 22 เต็ม 100% เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นเก่าหมดแล้วค่ะ หลังจากนี้ไปเราจะพบกับ Navara MY 22 649,000 บาททุกคันค่ะ ฝากไว้กับเจ้า Navara Cab SL ทั้ง 4 คันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ